สวัสดีทุกคนค่ะ เรียกว่า happy วันรัฐธรรมนูญนะคะ โอ้น่ารักมากนะคะ วันนี้เป็นวันสำคัญนะคะ ตอนที่ทุกท่านได้ดูเทปนี้มันก็จะเลยวันรัฐธรรมนูญไปแล้วนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราอยากมาร่วมดื่มด่ำเฉลิมฉลองกับรัฐธรรมนูญนะคะ และวันนี้เป็นการดื่มด่ำที่พิเศษมาก เพราะว่าไม่ได้ดื่มด่ำอยู่ที่บ้านจ้ะ เป็นการมาดื่มด่ำอยู่ที่ The People's Palace รัฐสภาแห่งประเทศไทยนั่นเอง แล้วก็มี Special Super สุดยอด Ultra VIP Guest ของเรานะคะ <laughs> ก็คือรองประธานสภาผู้แทนราษฎรหมออ๋องปดิพัทธ์ สันติภาดานะคะ สวัสดีหมออ๋องค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณช่อครับ
เรายืนอยู่ที่ตอนนี้เป็นเขาเรียกว่าโถงหลักโถงใหญ่
โถงชั้นหนึ่ง
โถงชั้นหนึ่งของอาคารรัฐสภาฝั่ง
สส
สสฝั่งสภาผู้แทนราษฎรนะคะ แล้วก็เป็นที่ที่โดยปกติมันจะคับคั่งมากเนาะพอดีวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ
ใช่
แล้วก็ข้างหลังเรานั้นเป็นนิทรรศการ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการฉลองรัฐธรรมนูญที่จัดโดยสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ให้หมออ๋องอธิบายนิดนึงที่มาที่ไป เพราะว่าตั้งแต่ดิฉันเกิดมาจำความได้ก็หลายสิบปี ไม่เคยเห็นสภาเขาจัดงานอะไรเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเลยทั้งที่เป็นรัฐสภา
ครับ ครับ อืม
และรัฐธรรมนูญแค่คำก็ใกล้เคียงกันแล้ว แต่ดูเหมือนไม่อยากจะเกี่ยวข้องกันเท่าไหร่
อืม
แล้วทำไมปีนี้หมออ๋องถึงแบบนึกคึกจัดขึ้นมาคะ
ครับก็อันนี้มันมาจากการศึกษาของกรรมการขับเคลื่อนรัฐสภาโปร่งใสและเพื่อประชาชน เพราะฉะนั้นพอเราศึกษาไปศึกษามาแล้วก็ไปจับเรื่องของนิทรรศการเราก็เริ่มจับเรื่องประวัติศาสตร์ แล้วก็มีการประชุมหนึ่งทางด้านอาจารย์ณัฐพงษ์ใจจริงได้เข้ามาแล้วบอกว่าเราอยากจะจัดงานรัฐธรรมนูญอดีตเป็นยังไงเราก็เลยค้นพบว่า ไม่มีการจัดมาตั้งแต่ปี 2500
นี่คือครั้งแรกในรอบ 66 ปี ที่มีการจัดงานฉลองรัฐธรรมนูญที่สภา คุณพระ
จริงๆไม่ใช่ครับตั้งแต่ 2475 ถึง 2500 เนี่ยเป็นงานระดับชาติที่มีทั้งสนามหลวงมีทั้ง สโมสรนะครับสภาแน่นอนแล้วก็มีหลายจังหวัดด้วยมีการละเล่นมีแห่เรือมีแข่งประกวดหนูน้อยสุขภาพดีคือเป็นงานฉลองของประชาชนว่าเราเป็นเจ้าของประเทศ
แต่ตั้งแต่ 2500 ก็คือไม่มีอีกเลย
ซึ่งสัมพันธ์กับเรื่องของการปฏิวัติรัฐประหาร
เปิดมาแบบนี้แล้ว
อืม
แล้วก็นี่เลยเป็นที่มาของนิทรรศการนี้ ซึ่งก็คือหลักใหญ่ใจความก็คือ ให้เห็นว่าบรรยากาศของการฉลองรัฐธรรมนูญในช่วงก่อน 2500 นั้นมันเป็นอย่างไร แล้วก็มีวัตถุจัดแสดงต่างๆ รูปภาพต่างๆ มากมาย
อืม
อ่ะ เดี๋ยวพาหมออ๋องไปดู แต่ว่าให้คุณผู้ชมที่ดูอยู่ตรงนี้เนี่ยรู้ว่าไม่ได้ดูผ่านจออย่างเดียวนะคะ ถ้าใครดูรายการของเราแล้วอยากจะมาดูนิทรรศการนี้ สามารถมาดูได้ที่สภา เป็นประชาชนเข้ามาได้หมด
ครับจะจัด ได้หมด
แต่ว่าอาจจะต้องแลกบัตรนิดนึง
ใช่พิพิธภัณฑ์เนี่ยเราจัดทั้งเดือนก็คือ7ถึง28ธันวาคม
ถือว่าเป็นกิจกรรมที่วันหยุดวันธรรมดาอะไรก็ตามพาพี่ป้าน้าอาลูกหลานมาเที่ยวนิทรรศการนี้ได้ แล้วก็จริงๆมาเดินเล่นในสภาก็ได้เหมือนกันจริงๆสภาเป็นที่ที่เราอยากให้ประชาชนได้มาเดินเล่นกันนะคะ
ได้
มีพื้นที่ริมน้ำสวยๆด้วยตอนเย็นอะไรแบบนี้เนาะอ่ะ
มาวิ่งออกกำลังกายก็ได้
ใช่มาวิ่งออกกำลังกายได้นี่มันเป็นที่ที่ใช้ภาษีประชาชนสร้างกรุณาเข้ามาใช้งานกันด้วยนะคะอ่ะแต่ว่าให้หมออ๋องพาเข้าไปดูตัวนิทรรศการก่อนนะคะ จะบอกว่าดิฉันตะลึงมากหมออ๋องบอกว่าอันนี้ไม่ได้ไปจ้างแบบ organizer ที่ไหนนะแต่ว่าใช้เจ้าหน้าที่
ใช่
ทำกันเองของสภา
ฝ่ายวิชาการแล้วก็ฝ่ายพิพิธภัณฑ์
สุดยอดประทับใจชื่นชมข้าราชการทุกท่านนะคะเก่งมากเลยทำสวยมากนะคะ
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าข้าราชการของเราเนี่ยจริงๆแล้วศักยภาพสูงมากแต่รอแค่นโยบาย แล้วก็รอความริเริ่มใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยประวัติศาสตร์ทุกอย่างเขาเรียบเรียงหมดแล้วแล้วพอว่า present ยังไงเขาคิดเองเลย
ชื่นชมข้าราชการน้ำตาจะไหลทำงานคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ที่ภาษีเราเสียไป มาดูตัวนิทรรศการเอาตรงนี้ก่อนเลยไหมคะ เนื่องจากว่าเป็นนิทรรศการฉลองรัฐธรรมนูญตัวที่เป็นไฮไลท์จริงๆจะบอกว่าไฮไลท์ก็คือกล่องนี้นะคะ
ใช่ซึ่งเป็น
ไม่ได้ตั้งใจจะทำเป็นปริศนาธรรมว่ารัฐธรรมนูญหายไปไหนหรืออะไรอย่างนี้
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่
ก็เป็นการเคลื่อนย้ายไปจัดแสดงที่ลานประชาชน
ซึ่งเดี๋ยวเราจะลงไปที่ลานประชาชนกันนะคะแต่ว่าโดยวันปกติถ้าทุกท่านมาเนี่ยก็จะมีรัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศไทยที่เป็นฉบับถาวรเนาะ
แรก อืม
ซึ่งเป็นเอกสารจริง
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยจริงๆถูกเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์สภา
ตอนนี้เป็นภาพจำลองมาครับเป็นรูปทำเหมือน
ทำเหมือนแต่ว่าก็คือ
ครับ ของจริงเก็บไว้
ให้ได้เห็นเพราะว่าของจริงมันเป็นวัตถุโบราณแล้วเนาะมันจะเปราะบางใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อืมอืม
อันนี้ก็คือหน้าตาของมัน
อืม
มีความ ขลังมีความสวยมีความชมคนจัดนิทรรศการอีกแล้วว่า ทำดีทำสวยรัฐธรรมนูญกฎหมายสูงสุดของประเทศแต่ว่ามีมาแล้วทั้งหมดทั้งสิ้น20ฉบับ <laughs> เวลาเราเป็นคนไทยด้วยกันพูดกันเองแหละเราจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรจนกระทั่งเราไปเวทีนานาชาติเท่านั้นแหละและเวลาเราพูดว่าเรามีรัฐธรรมนูญแล้ว20ฉบับทุกคนก็จะ
อีหยังวะ
ถูกต้อง
<laughs> ผมพูดอย่างนี้ได้ไหม
อีหยังวะนะคะอีหยังวะมากว่าฮะเธอมีรัฐธรรมนูญมาแล้ว20ฉบับนะคะแต่ว่านะเราก็หวังว่าจะมีฉบับที่21ในเร็ววันซึ่งกำลังอยู่ในกระบวนการที่จะจัดทำใหม่อยู่
ตอนแรกมันถกเถียงมากครับว่าเราจะไปฉลองรัฐธรรมนูญ60ทำไม แต่ว่าเอาจริงไม่ใช่เราต้องมีความหวังพอเรารู้ว่าประวัติศาสตร์มันสำคัญแล้วเราเคยรุ่งเรืองขนาดไหนเนี่ยเราถึงจะไปข้างหน้าได้
ต้องบอกว่าเวลาพูดว่าฉลองรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่ใช่การฉลองให้กับตัวรัฐธรรมนูญฉบับนั้นๆที่เราใช้อยู่แต่มันคือการฉลองให้กับนิติรัฐนิติธรรมว่าประเทศนี้มีกฎหมายสูงสุดที่เขียนโดยประชาชนและทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายฉบับเดียวกันนี้อย่างเสมอหน้ากันนั่นคือความสำคัญของการฉลองรัฐธรรมนูญก็คือประเทศนี้ไม่ใช่ว่าใครใหญ่ก็ได้ประโยชน์นะแต่มันมีกฎหมายที่เป็นธรรมปกครองอยู่นะคะ
ฉบับลายเซ็น ก็ ครับ
มาดูเอาดูฝั่งนี้ก่อนได้ไหม
เล ย ได้เลย
คือตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปภาพของบรรยากาศการเฉลิมฉลองรัฐธรรมนูญนะคะ
ก็อันนี้จะเป็นภาพนิ่งแล้วก็มีเป็นวิดีโอด้วยตอนนี้วิดีโอแสดงอยู่ที่ลานประชาชนเป็นมุมดูหนัง
ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกัน
แล้วก็พอตรงนั้นเสร็จก็จะมาฉายที่นี่
เลิศที่สุด
มีภาพมีเสียงมีอะไรทุกอย่างครับ
ค่ะ ดูนี่
ครับ
ภาพต่างๆนะคะ แต่ว่าที่เหนือกว่าภาพคุณพี่ช่างภาพมาเลยค่ะ ดิฉันชอบสิ่งนี้มาก เมื่อกี้เราได้เดินมาดูกัน
อืม
ชุดน้ำชาที่ระลึกบริษัทนมตาแหม่มทูนหัว สินค้าเนสเล่นี้ขออนุญาตผู้ชื่อผลิตภัณฑ์นะคะ ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะคะ แต่ว่า อันนี้คือสิ่งที่สะท้อนว่าณวันนั้นสมัยนั้นเนี่ยบริษัทห้างร้านต่างๆเนสเล่เนี่ยเป็นบริษัทที่เป็น global company เนาะคือเป็นบริษัทนานาชาติที่ base อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะเขาก็เห็นเป็นเรื่องปกติที่จะต้องร่วมเฉลิมฉลอง การเป็นประชาธิปไตยและการมีรัฐธรรมนูญของประเทศไทยเพราะว่านี่คือ 10 ธันวาคม 2475 นะคะ ปี 2475 ก็มีชุดน้ำชานี้ขึ้นมา
อืม
อยากทุบแล้วขโมยกลับบ้านมากหมอ
<laughs> ก็แบบมันมีค่ามากเนาะเพราะว่ามันไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
present แค่ว่าเอ้ยมันมีของที่ระลึกแต่ว่ามันเป็น ตราสำคัญว่าวันเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้วก็ใครมีส่วนร่วมบ้าง
สวยงามแล้วเขาก็ออกแบบดีเนาะเนี่ยอยากแล้วจะบอกว่ามันมีหลายชุดอยู่นะคะตอนนี้นักสะสมบางท่านเข้าใจว่า ผู้ที่เห็นคุณค่าของงานเหล่านี้เนี่ยหลายท่านก็มีชุดนี้อยู่คือมันไม่ได้มีชุดเดียวนะเขาทำเป็นสินค้าที่ระลึกอ่ะเหมือนจานที่เป็นโลโก้สินค้าทั่วไป
อืม มันจะมีหลายครอบครัวมี
แอบมาดูตรงนี้บ้างนะคะ ปกสมุดนักเรียนหลัก6ประการนะคะนี่ก็คือเป็นของใช้ในชีวิตประจำวัน
อืม ครับ เป็นปกสมุดของนักเรียนชั้นประถมที่จะแสดงถึง หลัก6ประการที่พวกเขาเองก็เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยเหมือนกันก็เป็น6ประการของคณะราษฎร
ก็คือเป็นหลักการของการพยายามสอดแทรก หลักคุณค่าประชาธิปไตยสมัยใหม่เนี่ยเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของคนเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าณวันที่ 24 มิถุนายน 2475 หลักการประชาธิปไตยมันยังไม่ได้หยั่งรากลึกลงไปในสังคมไทยก็ใช้วิธีแบบนี้แหละค่ะในการค่อยๆปลูกฝังไปประชาธิปไตยมันคือผู้คนและการเดินทางเนาะมันไม่ใช่อยู่ดีๆก็หล่นตุ๊บจากฟ้าลงมาแล้วก็เกิดประชาธิปไตย
เข้าใจเหมือนกันหมด พูดภาษาเดียวกันหมดไม่มีทาง
ก็ใช้วิธีแบบนี้
ครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ก็
โล่รางวัล
มันในวันรัฐธรรมนูญตอน10 ธันวาครั้งแรกครับมันมีงานประกวดเยอะมากไม่จะเป็นการประกวดการออกร้านประกวดผลิตภัณฑ์ผู้แทนราษฎรก็เอาของจังหวัดตัวเองมาช่วยกันขายอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยหมอก็ต้องเอากล้วยตากมาอะไรอย่างนี้
มีแน่นอน
อ๋อมีนะ <laughs> ฉันแซวเล่นว่ามีไหมก็คือสมศักดิ์ศรีชาวพิษโลกนะคะมีกล้วยตากมาประกวดด้วย
กล้วยตากอีกแล้ว มีกล้วยตากมาแล้วก็นั่นแหละฮะก็คือว่ามันเป็น festival มันไม่ใช่เรื่องของวันที่ราชการจัดแต่เป็น festival ที่ฉลองร่วมกันแบบเดียวกับที่ฉลองวันชาติเมื่อก่อน
งานสนุกสนานรื่นเริงที่ทุกคนมาเฉลิมฉลองคุณค่าของสิทธิเสรีภาพของประชาชนแล้วก็การอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีของไม่ใช่ไพร่แต่เป็นพลเมืองประมาณนี้นะคะ
ครับ แล้วมันก็จะมีทั้งมีสำคัญทั้งมีรัฐพิธีด้วยแล้วก็มีราชพิธีก็คือพิธีของราษฎร
ที่ต้องแบบ คือแบบพิธีรัฐพิธีเนี่ยก็คือใส่ชุดขาวมากันอย่างจริงจังเพื่อให้เกียรติกับงานและให้ความสำคัญในขณะเดียวกันก็มีงาน
ใช่ใช่ ใช่ใช่
festival ที่แบบว่าอิชบาราโกะมากมายไก่กองไป
festival อืมก็เรียกว่าเล่นลิเกเล่นโขนหมอลำอะไรกันสนุกมากๆเลย
นี่จะพามาดูอันนี้ค่ะทุกคนที่ฉันพาเดิน อันนี้ตื่นเต้นเองไม่ใช่อะไรแต่ว่าดูสิอันนี้มันโดยบังเอิญเนาะก็คือเอกสารที่เขามาจัดแสดง เป็น เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้แต่เมื่อปี 2478 ประกาศวันหยุด ราชการ 3 วันฉลองรัฐธรรมนูญคือ 9 10 11 ซึ่งเอาจริงปีนี้หยุด 9 10 11 เหมือนกันมันตรงกันโดยบังเอิญนะคะ
อืม
ก็คือวันที่
ครับ
9 10 11 ฉลองรัฐธรรมนูญ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจก็คือการออก จดหมายขอความร่วมมือเรื่องการแต่งกายนะคะ ว่าให้ทุกคนเนี่ยแต่งกายให้เป็นเกียรติกับงาน ให้แต่งกายให้แบบแกรนนะคะ นี่มีหลักเกณฑ์ว่าพลเรือนให้แต่งปกติสากลหรือราตรีสโมสร แล้วก็ทหารตำรวจก็คือใส่เครื่องสโมสรหมายถึงแบบชุดเต็มยศอะที่เขาจะแบบเท่ๆกันใช่ไหมอันเนี้ยถามว่ามีความสำคัญยังไง เรารู้สึกว่ามันคือการพยายามจะ เพราะนี่คือปี 2478 มันคือไม่กี่ปีหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ราชการสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็พยายามจะทำให้เห็นให้ประชาชนตระหนักให้ได้ว่ารัฐธรรมนูญมีความสำคัญ แล้วก็วันรัฐธรรมนูญจึงเป็นวันสำคัญ แล้วต้องการที่จะให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าใส่ใจแล้วก็ให้เกียรติมันนะคะ ซึ่ง
แต่สังเกตนะนี่คณะรัฐมนตรีปรึกษากันนะครับให้เป็นอย่างนี้คือมันเป็นงานที่จัดโดยรัฐบาลครับ
เป็นงานที่จัดโดยรัฐบาลนะคะ
รัฐบาลแล้วก็ drive ร่วมกันหมดทั้งทุกภาคส่วน
ใช่ ก็คือพูดง่ายๆว่ามันเป็น national holiday จริงๆอ่ะมันคือวันสำคัญของประเทศมากๆจริงๆนะคะ
อืม
แล้วก็ มีบรรยากาศของการพยายามจะให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วม
ครับ
ให้ได้มากที่สุดในมุมของตัวเองนะคะอันนี้ก็เป็นเอกสารที่สามารถมาดูได้ แล้วก็จริงๆเนี่ยที่อยากให้มาดูที่สุดคือรูปเนาะ เพราะว่ารูปเนี่ยคือเราจะไม่สามารถไปได้หมดหรอก
ครับ
เพราะว่ารูปมันเยอะมาก แต่ว่ามันมีสิ่งละอันพันละน้อยที่น่าสนใจมากๆจริงๆนะคะ ข้างบนนี้คือรูปของในหลวงรัชกาลที่8ปะ
อาจจะใช่
น่าจะใช่นะเนี่ยมันจะมีภาพประวัติศาสตร์อะไร
อืม โอ้เสียดายเขาไม่มีบรรยายเล็กๆเนาะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวผมจะลอง
ข้าราชการสภาคะ ถ้าเราเพิ่มได้เราอาจจะเพิ่มแบบรายละเอียดเล็กๆ2 บรรทัด
เพิ่มได้เพิ่มได้ ให้เป็น heading อะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ แต่ว่านี่คือส่วนนิทรรศการ ซึ่งย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าถ้าท่านมาภายในวันที่ 28 ธันวาคม พูดง่ายๆก่อนวันหยุดปีใหม่นะคะ
อืม
ท่านมาที่โถงชั้น1 ฝั่งสภาผู้แทนราษฎร ท่านจะเจอนิทรรศการนี้ มันอาจจะดูแบบต้องแลกบัตรอะไร แต่มันไม่ได้ยุ่งยากอะไร ท่านแค่พกบัตรประชาชนมา แล้วบอกว่ามาชมนิทรรศการ ท่านก็จะเข้ามาตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องเดินไปไหน มันก็ถึงเลยนะคะ แล้ว อยากให้มาชมกันจริงๆ เพราะว่ารองประธานอุตส่าห์แบบไฟเพื่อจัดสิ่งนี้ขึ้นมาให้ทุกคนได้ชม ข้าราชการอุตส่าห์ช่วยกันเอาสิ่งของต่างๆน่าสนใจมาจัดแสดงนะคะ
แล้วมาจัด แล้ววัดลานประชาชนเนี่ยฉลองกันวันอาทิตย์นะครับข้าราชการบอกสู้ตาย
สู้ตาย วันหยุดก็มาทำงานนะคะ แต่ว่านี่แค่ส่วนหนึ่งของการฉลองรัฐธรรมนูญเท่านั้น จะว่าไปอันนี้ก็กึ่งๆรัฐพิธีไกลๆ ก็คือยังมีความเป็นทางการอยู่ แต่งานอิชบาราโกะรอเราอยู่ข้างนอก
ครับ
ก็คือที่ลานประชาชนนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันว่าไอ้ลานประชาชนนี้คือจริงๆมันต้องการมีอะไรทำอะไรยังไงนะ เพราะว่ามันมีประวัติศาสตร์ของมันอยู่ค่ะ แต่เดี๋ยว ไปคุยกันที่ลานประชาชนไปค่ะหมอ และตอนนี้ก็มาอยู่ที่งานราษฎรของแท้นะคะ
ครับ
คือว่า นี่มันยังแบบเที่ยงนะคะทุกคนยังไม่เที่ยงกำลังจะเที่ยง แต่คนเยอะขนาดนี้แล้วไม่ได้ใส่ใจความร้อนระอุของฤดูหนาวของกรุงเทพเลย
ครับผม
อ้าวหมออ๋องคะตอนนี้เราอยู่ที่ลานประชาชนแล้วก่อนที่เราจะไปพูดถึงงานอยากให้พูดถึงตัวลานว่าคอนเซปต์ของสภาเนี่ยออกแบบลานประชาชนมาแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ค่อยฟังก์ชันหรือเปล่าหรือยังไง
ก็เรียกว่าลานประชาชนเนี่ยจะเป็นพื้นที่สาธารณะ เพราะว่าจะมีร้านค้าร้านอาหาร แล้วก็อยู่ไม่มีรั้วกั้น ประชาชนสามารถลงจากมาจากถนนแล้วก็เดินเข้ามาได้เลยนะครับ จะเป็นพื้นที่สำหรับทำกิจกรรมอะไรก็ได้ แต่ถ้ากิจกรรมที่เราอยาก support ให้ประชาชนทำก็คือว่ามาใช้พื้นที่นี้ในการแสดงความคิดเห็น มาเรียกร้องนะครับ ไม่จำเป็นต้องไป ตากแดดร้อนๆเสี่ยงผิดกฎหมายอะไรอย่างไร แต่มาคุยใกล้ๆสภาเลย มีห้องน้ำบริการ มีเวที มีเครื่องเสียงให้ แต่ก็แน่นอนครับ แล้วก็มันใกล้นักการเมืองด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านแบบอยากเรียกร้องให้เจอใครอะไรอย่างไรในพื้นที่นี้จะเจอได้ง่าย ๆ เลย
เอาแบบตรงไปตรงมาก็คือเป็นพื้นที่ที่จัดไว้ให้การชุมนุมประท้วงหรือแสดงออกทางการเมือง ซึ่งไม่ต้องตกใจนะคะทุกคนประเทศอื่นเขาก็ทำกัน
ใช่ ใช
มัน่มีพื้นที่ที่อยู่แบบอยู่ใกล้ๆสภาหรืออยู่ในบริเวณสภาที่ให้ประชาชนสามารถมาชุมนุมมาแสดงออกจะแบบว่าเชิญสสมาคุยด้วยก็ได้ มันก็ใกล้ด้วยเดินออกจากสภามานะคะ
ใช่
แล้วเอาจริง สถานที่มันออกแบบโอเคมากเลยนะ
โอเคมาก
คืออย่างที่บอกอ๋องบอกอะค่ะ เดินลงจากบันไดอันเนี้ยข้างบนคือถนนใหญ่แล้วถนนใหญ่เนี่ยคือคุณลงรถเมล์ลงรถแท็กซี่ใดๆมาเนี่ยก็คือเดินลงบันไดมาก็เจอลานนี้เลย
อนาคตคือ MRT เกียรติกายก็จะอยู่ใกล้ๆแล้วก็เดินมาเลย
สะดวกสบายมากนะคะ เพราะฉะนั้นในอนาคตฝั่งใดความคิดแบบไหนจะมาจัดการชุมนุมสภาพร้อมที่จะเปิดพื้นที่กับคุณ มีเครื่องเสียงมีห้องน้ำมีร่มให้ มีต้นไม้ ซึ่งเดี๋ยวก็จะโตขึ้นแล้วก็ร่มกว่านี้อีกนะคะ อันนี้ก็ว่าอาจจะร้อนนิดนึง แต่ว่าตอนเย็นเนี่ยหมออ๋องบอกว่าโอเคมากเลย
ดีมาก แล้วก็ ดีถึงขั้นว่าควรมานั่งอ่านหนังสือติวหนังสือก็ได้ แล้วก็มาเล่นกีฬาก็ได้
อันนี้สนามบอลนี่คือมาเตะบอลกันได้
ผมไม่แน่ใจ คือหญ้ามันก็สวยอะนะเตะบอลเนี่ยทำให้หญ้าเสียหน่อย เดี๋ยวเราออกแบบว่าเล่นอะไรได้บ้างแล้วกัน
แต่ว่าอย่างน้อยเป็นพื้นที่สาธารณะ
วิ่งได้แน่นอน
โอเค
เล่นฟริสบี้พาลูกมาวิ่งเล่นอย่างเงี้ยได้
พาหมามาแต่ว่าอุจจาระปัสสาวะหมาให้เก็บกันให้ดีนะคะ
พาหมามา ใช่ใช่
ทีนี้วันนี้เนี่ยลานประชาชนก็คือถูกใช้งานเป็นสถานที่ฉลองรัฐธรรมนูญนะคะข้างหลังเราก็คือเป็นเรียกว่าอะไรดี
ครับ
แบ็ค
โมเดล
โมเดลไว้ให้ถ่ายรูปพูดง่ายๆนะคะ มาแล้วก็แต่งกายแบบย้อนยุคนิดนึงก็ได้ จะราตรีสโมสรหรือจะแต่งอะไรไม่มีใครว่าคุณ แล้วก็มาถ่ายรูปกับโมเดลรัฐธรรมนูญของเราได้นะคะ
ครับผม แล้วก็มีจุดหน้าถ่ายรูปเยอะแยะเลยครับ จุดที่เราออกแบบไว้ว่าเป็นรัฐธรรมนูญจงถาวรโคดของคณะราษฎร
เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู โอ้ยสุดยอด เป็นคำที่คณะราษฎรใช้นะคะ รัฐธรรมนูญจงถาวรนะคะ แม้ว่าจะมี 20 ฉบับแล้ว แต่เราก็ยังหวังว่าฉบับต่อไปจะถาวรอยู่
ถาวรและใครฉีกรัฐธรรมนูญต้องได้รับโทษสูงสุด
นะคะมาตรา 113 นะคะ ผู้ที่ละเมิดรัฐธรรมนูญล้มล้างการปกครอง AKA พวกที่ก่อรัฐประหารทั้งหลายนะคะพลเอกประยุทธ์ใดๆนะคะ ก็จำต้องได้รับโทษตามกฎหมายนะคะอาญาแผ่นดิน โอเค รัฐธรรมนูญจงถาวร รอบๆนี้คือการประกวดเนี่ยจะภาพถ่าย
ภาพถ่ายแล้วก็ภาพวาดโดยคณะกรรมการเนี่ยเราอยากได้ภาพที่ประชาชนมองไปลองสภาอย่างไร แล้วก็ภาพนี้เป็นเขาให้ลิขสิทธิ์กับสภาในการนำไปใช้เลย
ซึ่งหมายความว่าในอนาคตเราจะเห็นภาพเหล่านี้ไปประดับตกแต่งอยู่ในสภาหรือเปล่า
หรือว่าเป็นในกราฟิกในเว็บไซต์หรือว่าไปใช้ในบัตรอวยพรปีใหม่หรืออะไรก็ได้
โอเค แล้วจะบอกว่าสวยๆเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนี่ สวัสดีค่ะ ชอบรูปนี้มากเลยอ่ะ จะมีรูปที่คล้ายๆกันอยู่ รูปนี้ก็คือเป็นแบบ ค้นฟ้าคว้าดาวเดอะสตาร์ไม่ใช่ อันนี้คือเพดานของสภาผู้แทนราษฎร
สูงมากพาใครมาชมก็ถามว่าใช้แอร์กี่ตัว
เบืองเวอร์นะ แต่ว่านี้ก็แบบว่าเป็น feel การยกมือซึ่งจะเกิดขึ้นเสมอในสภาเป็นการโหวตใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองในการกำหนดอนาคตของประเทศนี้นะคะ พาไปดูรางวัลที่หนึ่งเลยดีกว่า
ครับ
ก่อนถึงรางวัลที่หนึ่ง ช่อจะบอกว่าช่อชอบอันนี้มากรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง สวยมันสวยทั้งในแง่แบบภาพสวยแล้วก็ในแง่ความหมายว่าแบบมันมีผู้คนที่ยืนหยัดต่อสู้เพื่ออะไรบางอย่างอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรคือดิฉันก็ตีความเอาเองเนาะก็ไม่รู้ว่าคนถ่ายเขาตั้งใจหรือเปล่าแต่ว่าชอบหมองชอบรูปไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ยังไม่ได้ดูละเอียดนะแต่ว่าถ้าเอาไปทำเดสก์ท็อปคอมพิวเตอร์น่าจะเป็นรูปนี้
อันนี้แบบว่า so very สภาผู้แทนราษฎรครบองค์ประกอบแต่จะสังเกต มี barricade อยู่ตรงนี้นะเนี่ย มี barricade กันนะคะสภาอะไรไม่รู้ barricade เยอะมากเลยนะคะแต่มาดูที่หนึ่งมาดูที่หนึ่ง นี่ รางวัลที่หนึ่งนะคะหลายคนอาจจะงงไม่เคยเห็นมุมมองนี้ของสภาผู้แทนราษฎรจริงๆก็คือรัฐสภามาก่อน
ต้องขึ้นไปชั้นบนสุดครับคือชั้น 11 แล้วก็สิ่งนี้เรียกว่าเครื่องยอดจะเป็นที่ประทับของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็มีราชพิธีในการเปิดประชุมสภา แล้วก็ตรงนี้เรียกว่ากำแพงแก้วครับอันนี้ก็เป็นการออกแบบแบบตาม ไตรภูมิพระร่วง
ตามคติของพราหมณ์ก็คือมีเขาพระสุเมรุตรงกลางล้อมรอบด้วยอะไรต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆมันสวยตรงไหนรู้ไหมในทางหนึ่งมันก็เหมือนกับว่าอันนี้เป็นสถาปัตยกรรมไทยโบราณอันนี้ก็ so very modern แล้วก็ดูเหนือจริงส่วนไอ้สิ่งที่อยู่ข้างล่างคือเมืองที่ผู้คนอยู่กันจริงๆส่วนข้างบนอ่ะเป็นเมืองที่ไม่รู้ใครอยู่ แต่ว่าสวย อันนี้เป็นการตีความของดิฉันเองนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับช่างภาพแต่อย่างใด และไม่ได้เกี่ยวกับรองประธานไปดูฝั่งภาพเขียนบ้างนะคะ ภาพวาด คุณพี่แม่บ้านสภานะคะ ก็มาเที่ยวชมงานเหมือนกัน ฝั่งภาพวาดอันนี้ก็แบบน่ารักมาก บอกว่าชื่อภาพไลฟ์สภา พอรู้สึกว่าสภาเนี่ยต้องเป็นสถานที่ที่ถกเถียงกันอย่างมีเหตุผล แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้เยาวชนสามารถรับรู้ผ่านสื่อได้
เปิดหูเปิดตาใช้ปลายนิ้วสัมผัสว่าสภาผู้แทนราษฎรคืออะไร
เบิกเนตรนั่นเองนะคะ ให้ชื่อภาพอย่างไม่เป็นทางการโดยดิฉันเอง ชื่อเล่นคือภาพเบิกเนตร ทำให้เด็กเยาวชนจริงๆก็คนทุกวัยนั่นแหละ ได้รู้ได้เห็นว่าในสภากำลังทำอะไรกันอยู่ นั่นก็คือคอนเซปต์ของสภาโปร่งใสที่หมออ๋องพยายามผลักดันอยู่ด้วยเนาะก็คือสภาทำอะไรเนี่ยประชาชนต้องรู้เห็นหมดนะคะให้หมออ๋องพูดปิดท้ายที่นี่ค่ะ ที่หน้ารัฐธรรมนูญจำลองนะคะ ตัวนี้ก็คือ การจำลองรัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศไทยที่ประกาศใช้ในปี 2475 วันที่ 10 ธันวาคม 2475 นะคะ ย้ำอีกครั้งของจริงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ แต่ตัวนี้จำลองออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันแต่หน้าตาเหมือนกันทุกประการนะคะ ก็อยากให้หมออ๋อง พูดกับประชาชนพลเมืองไทยทุกคนนะคะ ในฐานะเป็นหนึ่งในผู้บริหารของฝ่ายนิติบัญญัติและรองประธานสภาผู้แทนราษฎร เป็นหนึ่งใน3อำนาจนิติบัญญัติที่ได้ถือแทนประชาชนทั้งประเทศ อยากจะบอกอะไรกับประชาชนเนื่องในวันรัฐธรรมนูญ
ครับก็ผมอยากให้ประชาชนมั่นใจในสิทธิเสรีภาพแล้วก็อำนาจของตัวเอง ไม่ว่าท่านจะเป็นใครการศึกษาอะไร อยู่ในสังคมแบบไหนนะครับ ท่านเป็นเจ้าของประเทศนี้ แล้วก็รัฐธรรมนูญจะต้องรับรอง สิทธิเสรีภาพศักดิ์ศรีของคนทุกคนเท่าเทียมกันนะครับ เพราะฉะนั้น มีความพยายามอย่างยิ่งในการทำให้วันรัฐธรรมนูญไม่สำคัญ แต่ว่าเรากลับมาได้และอยากให้ทุกคนภูมิใจในการที่เข้ามาใช้งานสภา แล้วก็สภาเป็นที่ของทุกคนนะครับ
อย่าลืมนะคะ จงภูมิใจในเกียรติภูมิศักดิ์ศรีของความเป็นพลเมืองไทย ผู้เป็นเจ้าของประเทศและเจ้าของอำนาจสูงสุดของประชาชน สวัสดีวันรัฐธรรมนูญค่ะ